สวัสดีครับ สดๆครับจาก อำเภอบ้านดุงครับพี่น้องครับในเวลามาส่งอุ๋งอิ๋งขึ้นเวที นะครับวันนี้น้องลียาครับ ฝรั่งน้อยนะครับ มาขึ้นเวทีนะครับ พี่น้องกำลังม่วนกันเลยครับ ฝากพี่น้องครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อเด้อพี่น้องครับ ใกล้แล้ว นับมือ ใกล้เข้ามาแล้วครับ อีก สองสาม เดือน ป๋าว่าไปจอบเพิ่งลูกสาว
กำลังสิไป
ฮะ
กำลังสิไป ไปมาแล้วเลยมาทั้ง
คือว่าให้หัดให้ร้องเพลงจากหมอลำจากสองเพลงแน่
โอ้ย
เพลงฝรั่งเคยอยู่เป็นบ่
<laughs> เดี๋ยวก็เป็นไปดอก
เออ
เอาเอาว่าเอาว่าหัด
ลูกไก่ตีเนาะ
เออเอาว่าหัดไอ้ การกล้าแสดงออกก่อน
อ่า
เดี๋ยวไอ้ลองรับจังเป็นไป
เอ้ยค่อยว่ากัน ฝากติดตามผลงานน้องลีย่าด้วยนะครับพี่น้องครับดิ แม่สวัสดีครับ ไกลแล้วครับไกลออกมาแล้ว โอ้ยพากันกินต้มอึ่ง แซ่บหลายครับพี่น้องครับสุดยอดเลยผลแรกของปี แต่ว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ เป็นหยังเอ้ากินอึ่งไข่ไหนมาไข่คืออึ่งใช่ป่ะเนี่ย เออ สำหรับผู้ว่ากินกะที่ธรรมดาแต่สำหรับผู้กินกะ น่าจะรู้จักรสชาตินะครับ อึ่งแรกผลแรกนะครับ คือคนกินหมกทุเรียนนะครับทุเรียนออกใหม่ๆกะ แซ่บ นะครับได้กินก้อนหมู พอดีไปชัยภูมิฝนตกก็เลยได้กินก้อนนะครับ แม่บีก็เตรียมตัวแล้ว ถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าสามโมงเช้าเก้านาฬิกาพ้อกันช่องเสี่ยนนท์เสี่ยวบอสโจระเบิด Official หรือพี่น้อง ได้เบิ่งก่อนกับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกช่องทางครับฝากพี่น้องติดตามลำเพลิน Official นะครับทุกช่องทางนะครับ คนละมุมภาพนะครับ แต่ละคนก็ได้มุมภาพดีๆนะครับ โอ้อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
ยังมาแล้ว
โอ้ย อันนี้อุกอัง
ต้องอุกอังทั้งอุกอังทั้งอยากหาน้องออกเลยโอ้ยปัญหาเลยตั้งเหรียญเสียดายบักจังโง่แต่รู้ว่าเบิดบ่เบิดจำ
<laughs> ป้าแซ่บอีหลีพ่อเอกต้มให้กินครับ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เป็นไง
หาแซ่บ
รีวิวรสชาติอึ่งเนี่ย
เออดีแต่บ่มีน้ำสดปะ
เรามักต้มสูตรน้ำหน่อย
มันน้ำรองคอเออน้ำรองคอหน่อยโพดแต่ว่ากะแซ่บแซ่บบักคัก
แม่น กราบขอบพระคุณนะครับ มาลัยทุกพวงนะครับ ที่มีน้ำใจครับให้ลูกสาวครับเมื่อวานนี้เพิ่งก็ไลฟ์สดนะครับพี่น้องก็ให้รางวัลน้ำใจมาครับมารุ้นกันนะครับ ว่าอุ๋งอิ๋งจะใส่ชุดอะไรวันนี้ใกล้ถึงคิวแล้วครับ
ยอมรับซะว่ากัน
ฮะ
เอาติ
บ้างไหนก่อน
<laughs>
<laughs>
ไผ
มาแล้วว้าว เสียงดีเจกดด้วยเอาคือบ่คือเสียงกด เสียงผู้ใด
ทีมงานเพิ่นติเพิ่นเป็นอะไรได้พี่โน้ตเพิ่นเป็นบริษัทเพิ่นขายเพลงเป็นเป็นเป็นเอียงเนี่ยเขาไปเซเว่นเมื่อกี้เขาเห็นนะเพิ่น
บ่เป็นเสียงอาภพบ่ <laughs> ไปถ้าเสียงหายไปแสดงว่าติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องครับ
ขอบคุณพลังเสียงจากช้างออดิโอ มิกเสียงโดยอาจารย์มอสสุดหล่อนะครับ มากับเพื่อนไม่ได้มากับผัวส่งเสียงดังๆหน่อยเลยขอบคุณแสงสีเสียงจากอาจารย์เบสครับ
ใครฮะ เสียงใคร
สาวๆในเวทีไหวหรือเปล่าเนาะ
ผู้ใดฮะ
ขอบคุณจอ
หลายหลายแล้ว
อาจารย์พงษ์นะครับ
แต่คนในวงเนี่ย ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เสียงผู้ใดเนี่ย ไม่เลย เสียงพญานอน
อย่าว่าเสียงพญาหลอดเถอะเว้ย
โอ้ยสงสัยแน่
แม่นปะ อ๋อเสียงพี่นัท แม่น
พี่นัทคือมาเบา
พี่กดประมาณนี้มือนี่ แต่นี่เสียงพยุทธ ฮะ ตีว่าเป็นญาติบ่รู้ ญาติบอกมาถึงขี้ สวยสุดๆ เอาโอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ